สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มาเมืองแนวทางวันที่หนึ่งนะครับ ปู่เพิ่นสิว่าจังไดมื้อนี้ เฮามาฟังรับชมรับฟังไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อฮือวันที่เท่าไหร่
ครับไปรับฟังกันครับ
วันที่สามเอ็ด
สามสิบเอ็ดค่ะ
มีมะฮือด้วย มือฮือคือวันมือรื่นฮ่ายมาคักมาไหนละ วันที่หนึ่งคือวันอะไร
วันที่หนึ่งคือวันหวยออกปู่
ถูกต้อง วันที่หนึ่งคือวันหวยออก แล้วว่าจะออกตอนไหนพ่อพูดดีๆนะ วันที่หนึ่งคืออะไรกระสงไถที่วันที่หนึ่งเนาะ
จ้า
ชงกระไถไถกระถงชงกระไถไถกระถงพ่อ
สงสัยแล้วก็รอคอยความปู่
สงไถ สงใจไปอันมากว่าท่านว่า
รอ รอตามสอบให้เรา
ว่าไม่สงไถหน่อยๆด้วย สงไถหลายหลาย เฮ็ดจังไร พอแต่ว่าท่านมั่นใจคือว่าท่านว่า ถ้ากระจมว่าท่าน ว่าท่านมั่นใจว่าท่านมั่นใจได้อีพอเฮ็ดจังไร มันไกลกี่หอดแล้ว อันอีพอเว้ามาน่ะมันแม่นจักโตบ่ว่า ก็ที่สงสัยเดี๋ยวพอพิจารณาก่อน ให้พ่อฉันน้ำมะพร้าวก่อนนะ ก่อนจะพิจารณา ถ้าเขียงไม่ดีไม่ได้ ต้องกินน้ำมะพร้าวรองคอก่อน ว่าอีนั่งนั่งเราไม่ฉีบูดก่อน มันจะหกไหมพ่อมันจะหกไหมก็คลองดู วันไหนหกวันไหนหกพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปาก กินน้ำมะพร้าวก่อน กินน้ำมะพร้าวทำไมถึงชี้นิ้วขึ้นหนึ่งนิ้วว้ายผู้ละคนสงสัย ถ้ากินน้ำมะพร้าวพ่อ
ครับผม
เป็นหยังคือเอานิ้วขึ้นพ่อคือว่าจักหมด
อืม มาแปลกเนาะปู่
แปลกพ่อกะว่าแปลกนี่ มันเป็นหยังนิ้วมันจะขึ้น
อืม
โชว์หยังว่าอะไรโชว์หยังนี่นะ แต่ว่ากินน้ำมะพร้าวเป็นหยังมือคือแก่แดงอยู่
อื
ว่า พ่อก็สงสัยคือกันว่ามือมันขึ้นมาเฮ็ดหยัง
ม
ปากไม่บอกแต่ว่านิ้วบอก มาคักมาแน่เนาะ
อืม
สงสัยเป็นวันที่หนึ่ง มือแก่แด่อยู่อย่างนี้สงสัยเป็นวันที่หนึ่ง
โอ
พอ้ กระบวยบักเผานับใจว่าว่าละเอาออกไปว่านับใจละกระบวยบักเผากระได เฮ็ดให้แต่คนสงสัยอยู่ว่าไอ้พ่อกระได ทำไมถึงชี้นิ้วแก่แด่ วันที่หนึ่งนะ ชี้นิ้วแก่แด่ จะเอาอะไรใส่ละพ่อมันถึงจะ ถูกต้อง รู้หรือเปล่า ว่ามีกี่สีมีกี่เหรียญ
อ๋อ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีกี่วัน
เจ็ดวันค่ะ
แค่นั้นเอง จบค่ะ
สาธุ
ง่ายง่ายกับหยังวะกินได้มาผ้ากับที่นี่ เหรียญกับมีเหรียญเจ็ดมือ แค่นั้นล่ะว่าอะไรอยากได้จ้าจ้าที่ว่าอีหยังกระดอกกระเดียแม่นวะ
จ้า
จบค่ะ
นิ้วไว้ข้างหน้าบ่ปู่
นิ้วก็เอาไว้ข้างหน้าทีใครจะเอานิ้วไว้ทางดาก
โอ้
มันเอาไว้ดากได้ไหม
ครับผม
นั่นมันเอาไว้ไม่ได้มันต้องเอาไว้ข้างหน้านิ้ว
ครับ
เข้าใจไหม เจ็ดวัน เจ็ดทีก่อนนะเป็นนักคือเฮ็ดมาพอดีใช่ไหมพ่อ น่าเกลียว ให้มันพอดี ทำให้มันพอดี มันถึงจะได้ ฟ้อนไข่แคนรำไข่แคน
อืม
ให้ค้างรถเขาไปแล้วดิ เขามาให้ข้ามมันทันได้กับพ่อ พูดถึงว่าเป่าแค้นให้พ่อกระเท้า อายุแปดสิบปีว่าท่านเขาว่าว่า
อืม
สิแก้พ่อมาโลดว่าท่าน ขอค่าน้ำมันเท่านั้นนะว่าท่านไม่ยากเลยพ่อให้ไปแล้วสิบเจ็ดบาท ไม่เชื่อถามอีนางนาคน้อยดู เออ พอได้ว่าหลังวันที่หนึ่งให้มาเด้อ พ่อให้ไปสิบเจ็ดบาทให้เอาหมอแค้นมาแก่มา หมอแค้นกับอายุแปดสิบ
อืม อืม
หมอแคนอายุแปดสิบปีหลังวันที่หนึ่งนะต้องมาเป่าแคนให้พ่อฟัง พ่อจะได้ฟ้อนไทย ผู้ใดรำพ่อไม่หู้พ่อรำไม่เป็น พ่อสิฟ้อนอย่างเดียว ล่ำว่าจังไหนพอโอรานอเป็นว่าโอรานอเก่า เอาว่าคือเก่า กาว่าคือเก่า โอรานอได้อยู่นี่ล่ะใช่แค่น โอรานอได้คือเก่า แต่ว่า พวกเบาถึงไม่ล่มเป่าวะตั้งว่าแปดสิบปีแล้วนี่
ครับผม
พอยังถึงไถอยู่ตั้งว่าแปดสิบปีนะ
สิบ่ได้เอาถังออกซิเจนมานำซั่นบ่ปู่
ย่านเด้อกันยัง ห้าเป่าได้เฮ็ดจังไหนว่าถึงขึ้นบ่บาด
<laughs>
พ่อกับเป็นห่วงสุขภาพเขาคือกันนี่
ครับผม
ขั้นเขาเป่าว่าไรเฮ็ดจังไดยังว่าถือว่าเป็นร่มเป็นแรง พ่อว่าได้เมียที่พ่อเพราะพ่อว่าเฒ่าจักเทื่อนะ
อืม
พ่อให้อายุหลายกว่าเขา
เต้นเป็นชั่วโมงก็บ่เมื่อยนะปู่เนาะ
ว่าไม่เมื่อยว่าไม่เมื่อย แต่ว่าผู้เป่าพ่อก็คิดเป็นห่วงเด้อตั้งว่าแปดสิบปีแล้ว ถือว่าเป่าแค่ไหนพ่อ พ่อก็ได้ว่าเอาเอาค่าน้ำมันไปจักสิบเจ็ดบาททักไป
อืม
แต่ว่าฉันยากับพ่อได้ว่าหลังวันที่หนึ่ง หลังวันที่หนึ่งต้องมาเป่าแค้นให้ดิ พอถือพ่อนใช้เพราะว่า เขารับปากแล้วนี่
ครับผม
ค่าน้ำมันพ่อก็ให้ไปแล้วนี่ชิบเจ็ดบาท มาวังหนึ่งหัน
อืม
ของแท้ดิ ว่าแม่นเบาเล่นเบาหัวได้เบาอีหลี
อืม
เบาเบาจริงๆจังๆได้เนี่ย
อืม
ที่เรียกดิ ว่าแม่นธรรมดาดิ
<laughs> อืม
ของแท้
อืม
ว่าแม่นเบาเล่นเบาหัวดิ เบาอีหลียังว่าเมื่อวันที่หนึ่งนั่นแหมสัญญากันแล้ว
จ้า
สัญญากันแล้วเอา ขั้นพ่อให้คิดเก็ตบาทแล้วจะเอาหมอแค่มาเป่าให้พ่อได้บ่เขารับปากว่าได้รู้แต่ว่าอายุแปดสิบปีว่าค่ะ แปดสิบปีนี่มันถือเป่าได้บ่เพราะว่าเขาว่าได้ได้ได้ พ่อก็อยากต้องเบิ่งคือกันว่าได้บ่แปดสิบนะ มันถึงไงอยู่นี่เนาะ
ครับผม
พ่อว่าถึงงานอยู่ อายุแปดสิบก็อยากเบิ่งคือกันนะ ถือรอทอพอว่าหนะ พ่ออายุหลายกว่าเขา แต่พอว่าเมื่อยเขาคือถือเมื่อยไปยังว่า แปลกอยู่เนาะอีนั่งหนักน้องเนาะ ถ้าได้ร่ำใจแค่จังได้ก็ได้ฟอนใจจังได้ก็ได้ฟอนใจ
อืม อ
แต่ว่าต้องหลังวันที่หนึ่งดิ
ืม
หลังวันที่หนึ่งนะปู
ต้องหลังวันที่หนึ่งดิ
ครับ
หลังวันที่หนึ่ง จังที่ได้ฟอนใช้แค้น เขาจังที่เอามาให้ เขาสัญญากับพ่อแล้วเป็นวันเป็นหมอแล้วพ่อกระทบลงกับเขาแล้ว ว่าจะผิดสัญญากัน ค่าน้ำมันน้ำมันก็ให้ไปคิดเก็บบาทให้เรียบร้อยแล้วเด้อ พ่อก็เลยบอกว่า เขาว่าให้เอามาก่อนมาพอเอาแค่มาเป่าก่อนบ่ว่าหลังวันที่หนึ่งเด้อพ่อว่า ค่าน้ำมันเอาไปก่อน
อืม
ค่าน้ำมันเอาไปทักก่อน เขาว่ามีค่าน้ำมัน เขาว่ามีค่าน้ำมันมานี่
ครับผม
เออ เอาไปที่เก็บว่าเอาพ่อดอกเอาดอก แล้วก็ไปแก้อายุแปดสิบปีมา
อืม
จักสิเป่าได้เป่าได้กันยังว่า พ่อก็อยากลองเบิ่งอยู่ยังว่าหลังวันที่หนึ่งนั่นน่ะถามว่าฟังน้ำกันเด้อว่าเทียเด้อว่าสิได้ว่าได้แปดสิบปีนั่นน่ะ พ่อว่าท่านมั่นใจเด้อ
โอ้
แปดสิบปีนะมันสิได้บ่พ่อว่านั่น
โอ้สิเป่าได้บ่เตปู
เอาอย่าเขาเป่าว่าได้ฉันได้อีรักนกเกี้ยว
โอ้
ขันเป่าว่าได้มาหาแห้งๆเป็นให้ก็เขาบันแห้งเขาก็เขามาหาแห้งเขาว่าได้
อืม
เป่าว่าได้เราเสียเอกก็จะเฮ็ดอีหยังเรางอกงอกแงกแงก ล่มกับว่าไม่ ว่าไม่ล่มเป่านั่น ว่าเรางอกเราแงกคือคือเฮ็ดไปก็อีกก็เฮ็ดกับเฮ็ดว่าไป บอกหัวเราแห้งเป็นห้าวันอ้าตาปากก็หันละอ้าตาปากก็หันละเฮ็ดยังกับว่าเป็นน้าเขา พอเบิ่งแล้วว่ามีไฟเป่าแคนไหนจักคน เออว่าขี่ไร กันยังว่าเขาถือแต่ผู้อายุแปดสิบปีมาก
อืม
เขาสิถามเบิ่งอยู่หลังวันที่หนึ่ง
อืม
ว่าสิเป่าได้ว่าแปดสิบ ตามธรรมดาโลกมันมันเฒ่านี่เนาะ
ครับ
จ้าปู่
แปดสิบปีนะมันเฒ่าอยู่นี่ แต่ว่า ของพ่อนี่ว่าเฒ่าดิ
อืม
ของพ่อว่าเฒ่าแปดสิบว่าเฒ่า แต่ว่าโลกมันมันเฒ่า มันห้อมเราตัวนั้นนะเออ มันไกลถึงเมียบ้านเก่านะ ว่าคักว่าแน่แต่ว่าว่าไหวทั่วที่ไหวอีพ่อกระไดว่า
อืม
เขาอัจฉริยะกระรอบเขาว่า แปดสิบปีแปดสิบปี ยังมีไฟคุณนี่
หลังวันที่ แปดสิบปีหลังวันที่สองเด้อปู่
เขาว่าแปดสิบปียังมีไฟ
หลังวันที่หนึ่ง
แต่พอบ่เชียร์ดิ พ่อจังได้กับว่าเชียร์ พ่อจะฆ่าพิสูจน์เบิ่งด้วยนะ ว่าสิเป้าได้ว่าแปดสิบเป้าได้ว่า แต่ว่าค่าน้ำมันหายไปแล้วว่าเอาขึ้นหรอก
อืม
หายไปแล้วหายไปเลย สิบเจ็ดบาทนะ จังไหนเขาก็ได้ขึ้นมาหาพ่อคือเก่า ได้ขึ้นมาแข่งแน่นอน เพราะว่าให้คำมั่นสัญญากับพ่อแล้ว ถึงยังไงต้องเอาหมอแคนมาให้ได้ แปดสิบปีก็แก่มาเลยค่าน้ำมันก็ให้แล้วพ่อวางสิ ตกลงกันเป็นวันเป็นวะ ว่าเชียร์ถามอีนั่งนางน้อยเมืองโลดว่าพ่อว่ากับเขาว่าจังไหน เออพ่อว่ากับเขาว่าพ่อให้น้ำมันสิบเจ็ดบาท เออแล้วก็เอาหมอแคนมาเขาก็เลยบอกว่าหมอแคนอายุแปดสิบปีพอ เป่าแคนม้วน มวนเขาว่า พ่อก็อยากลองเบิ่ง เขาเลยว่าเอามาเมื่อไหร่พ่อเอามาก่อน วันที่หนึ่งบ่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  เอามาหลังวันที่หนึ่งเออค่าน้ำมันพ่อเติมให้ครับว่าจ้ะ
เอามาหลังวันที่หนึ่งเนาะปู่
จังได้ก็คือได้ผ่อนใช้แค่งวดนี่ งวดนี่สิ
อืม
งวดนี่สิได้ผ่อนใช้แค่ผักเขา
ปั๊มเขาสิเติมให้บ่ล่ะปู่สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทไม่อืดไม่อยาก สิบเจ็ดบาทไม่อืดไม่อยาก
อืม
ไปเติมที่ไหนก็ได้
อืม
ใครยังไม่เติมไปเติมเลยมหาเฮงก็ยังไม่เติม บักหัวหยองก็ยังสงสัย อีนางแตงโมลูกโรบเรอก็ยังสงสัย ส่วนส่วนอีนางวันส่วนอีนางก้องก่อยก็ยังไม่ มั่นใจ ส่วนว่าเขียนเอกไปรักเอาแล้วเพราะว่ามันมีความเสี่ยง มันไปเชียงใหม่แล้วนี่เจ้าบาทว่าฉันที่พอเอาแต่ความจริงมาว่า เพราะว่ามันมีความเสี่ยง เชียงไปเชียงว่าเชียงหอด แล้วหอดมองไว้แล้วว่า กูเอาไว้ใช้ว่ะกูเมาเนาะ ว่าหันกูก็ว่ากูเอาไว้ในรถมันเป็นยังไงกูได้ถกถกกู ว่าจังสี่ดีว่า นั่นว่าเขาว่ามีความเสี่ยง พอชิบเจ็ดบาทก็มีความเสี่ยงมีชัดตัวไปยังถือว่ามีความเสี่ยง มีความเสี่ยงเหมือนเดิม แต่หมอแคนคำว่าโอระนอมีความเสี่ยงไหมพ่อตอบให้หน่อยไม่มีความเสี่ยงเลย
อืม
ทำยังไงก็ไม่เสี่ยงเพราะว่าพ่อโอระนอได้แล้ว โอระนอเก่า เพื่อ ล่องขักล่องแรงนะว่าน้องมวนกระดอกกระเดีย
อื ม
ล่องมวนอีหลีอีหลีอีหลีเออหรออีนั่งนกเอี้ยว ล่องคักล่องแรงกันยังว่าโอระนอ ว่าคือมวนก่อน เพราะเราจะอ่อนประคองกันยังว่าคือล่องใดล่องดีกันยังว่า
ปู
คักไงว่ามีความเสี่ยงหรอกได้อีนั่งกองกอย
รถมหาเฮงยังจอดคือเก่าบ่ปู
รถมาหาแข่งขันได้ จอดอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงหรอกพ่อคือหลายตัวแท้ก็แล้วแต่จะคิดเอา
แล้วแต่
ดวงใครดวงมัน ดวงดีได้ ถ้าดวงร้าย ไม่พูดถึง โปรดพิจารณาในการรับชม จังถัดว่าอีนั่งนกเกียบว่าดิ้งดี เพราะมันมีความเสี่ยงว่า ว่าจังทีละอีนั่งนกเกียบ เพราะมันมีความเสี่ยง
เอาตัวมันบ่เสี่ยงเนาะปู่เนาะ
แม่ถูกต้องเอาว่า มึงจักว่ามันเชียงไปเชียงเถอะแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นอยู่ปู่
มาปึกไปหนา ว่าแม่นมวนตอนเฒ่าได้ มาปึกไปหนาว่าแม่นว่ามามวนตอนเฒ่ามาชิดตายตอนแก่คุณน่ะ ร้องเพลงว่าเมื่อยแอแววยามเลยก็ว่าถือ ว่าว่าจังไงที่ได้แต่งเพลงไว้อยู่ดิพอ
<laughs>
รู้จักว่ามันมีความเสี่ยงสิไปเอาแค่หยังไง
อ
ให้พ่อถามเนี่ย
ื ม
พ่อพูดจากใจนะเนี่ย ทำไมถึงจะพากันเอารู้จักว่ามันมีความเสี่ยง เป็นอย่างทำไมหัดว่าโอรานอล่ะ โอรานอไม่เป็นหรอเสียงไม่ดีก็ฝึกสิรู้นะ ว่าคักว่า
บัตรเก็บค่ารถน่ะปู่น่ะมีความเสี่ยงบ่ปู่
บัตรเอฟคารถชาวบาทมันสิเชียงเฮ็ดยังว่าช้าเท่าบาทหนึ่ง อาทิขี้ที่ว่านั่น
โอ้ บ่มีความเสี่ยงอันนี้ก็ได้
ว่าจะถึงไปเชียงลูกเชียงเมียว่าใหายแค่ยังชาวบาทก็เอาใหายโลด ชาวบาทผู้ใดกว่ามีชาวบาทผู้ใดกว่ามี แม่นวะ
ครับผม
เอ้าที่ไปเชียงเฮ็ดหนัง หมอกันหลายก็นั่นพอว่าว่าดอก อันนี้ด้ามชาวบาทนั่นแหละอันนี้สิเชียงอยู่ มันว่าเชียงดอก สิเชียงไปไถ ชาวบาทให้แล้วก็แล้วตัวกันยังว่าวันที่หนึ่งพอถึงเริ่มเก็บ
อื
คนละชาวบาทบักเสียเอก
ม
ครับ
เตรียมตัวเขียนไว้เลย
ครับ
คนละชาวคันละชาว สองล้อก็ชาวบาทสี่ล้อก็ชาวบาทหกล้อไม่ให้จอด
ชาวบ้าน
สิบล้อไม่ให้จอด
อืม
ให้จอดแต่สี่ล้อกับสองล้อ เข้าใจยัง
ครับผม
ครับ
นั่นหรอ เริ่มต้นวันที่หนึ่งเริ่ม
ครับ
เก็บยี่สิบบาท อย่างนี้จอดฟรีไปสักกัน
<laughs>
อย่างนี้ว่าว่าเอา อย่างนี้ว่าท่านเอา
ครับผม
มันเนี่ยเก็บตัวปูแล้วมันลม
นั่นน่ะวันลงนั่นน่ะพอเลยว่าท่านเก็บ วันที่หนึ่งวันเช่าลงนี่ วันที่หนึ่ง มันสะอาดเรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อยเขาอ่ะ
อืม
เตรียมตัวจอด
ขึ้นไปจอดเครื่องเลยมาปู
ขึ้นไปจอดข้างบนเลย ใครถึงว่าจอดทั้งใต้ล่ะเออ
ยำจืดเนาะปู
มันไม่ได้ขี่ตรงผู้ใดสิขับไปจอด ข้างล่างมันสิจอดได้จังไงมันก็จอดข้างบนค่ะตัวพอถมหินไว้จังว่าถึง
ครับผม
จอดทั้งทั้งนั่นตัว จอดแล้วก็เก็บคนละเช้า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 
อืม <chuckles>
หูจักว่าล่ะคำว่าเช่าปึ๊บอีกแล้ว
ครับ
<laughs>
เช่าแปลว่าหยังพอ
อืม
เช่าเช่านาเช่าถินหรือเช่าหนัง
<chuckles>
เช่าอีหยังพอคำว่าเช่าน่ะยี่สิบบาท หูจักว่า
ยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาท
คันละยี่สิบหรือว่าคันละเช้า ภาษาเพื่อนบ้านเขาก็ว่าเช้าบาท ถึงจากเช้าเด้จากเช้าจากยี่สิบเด้อันภาษาเดียวกัน เช้าบาทกับยี่สิบบาทอันเดียวกันเด้อ
ครับ
เออฟังให้เข้าใจ ว่ามันเช่าหยาดอก
<chuckles>
ว่ามันเช่าหาได้เช่าหยานั่นแหละ
เอาหญ้า
เช่าหยุ่งเช่าง่ายนั่นแหละมันว่าแม่นจังทัน
อืม
<laughs>
เอ้ยว่าให้มัน คักได้ว่าทัน ฟังว่าคักได้พอว่าทัน
อืม
ฟังว่าคัก เออเช่าบาท ก็คือยี่สิบบาท พอเช่าเปลี่ยนแล้ว
ครับ
ว่างหันสิบเก้าบาทกับเปลี่ยนย้อนหนังที่ข้านท่อน เออผู้ขี่ที่กับว่าย่อมให้ติ๊บเขา เอายี่สิบไปต้อง บาทนึงก็ขี่เอาวันไหว บางเสียเองว่าก็ขี่ข้านหาตัวบาท สิบเก้าบาทนั่น ก็ยังถือได้ท่อนอีก แต่ขั้นพอว่ายี่สิบบาทพอดี พอดีดิ
อืม
ว่าเกิน ว่าเกิดแล้วก็ว่ารู้ พอดียี่สิบบาทนะพอดีเด้อ เตรียมตัวจอดเด้อ
ครับ
วันที่หนึ่งเด้อ
ครับผม
ครับ
แต่ว่ามาหาแท่งต้องมาก่อนนี่ ต้องเอารถเขามาจอดก่อนมึงเด้อให้เขาหูจักนะ มาจอดก่อนว่าหูจักได้ว่าอันไหนเป็นขั้นแรกเข้าใจวะ ต้องมาจอดก่อนว่ามาหาแท่งจอดเป็นขั้นแรกกันยังวะ
มหาเฮงอยู่ทางหน้าบ่ปู่
เอาขั้นแรกกันอยู่ข้างหน้าฉันตัว ผู้ใดว่าขั้นแรกสิข้างหลังโอ้ยหัวน้องกับว่าหูจัก
<laughs>
เออขั้นแรกกันอยู่ข้างหน้า ขั้นสุดท้ายน่ะนะอยู่ที่โลเขาเออที่โลเขาถวายน้อยลอยลง ขั้นที่โล
ของเสี่ยเอกบ่ได้จอดนำหมู่ติปู่
เจ้าเอกไปเฮี้ยงเขาไว้ฉันว่า เอาไปเฮี้ยงกัน
ไปเฮียงอยู่ทางหน้าติปู่
เออไปเฮี้ยงไปทั้งหน้านั่นหละมันเป็นขั้นที่สองต่อมาน่ะมูจักว่า ต่อมาต่อมานั่นขั้นแรก อันขั้นสุดท้ายเขาเอ่นว่าขั้นที่โล
อืม
เขาจังถึงหูจักว่าขั้นแรก ขั้นว่าจอดก้อนงูเขาถึงหูจักอะไรจังไหนแม่ว่าฉัน
ครับ
เออก็ต้องจอดก้อนนะตัว ถามว่า ว่าหางแท่งเสียว่าเช่าบาทไม่ยังถือว่าเสียเช่าบาทก็เสียคือเก่าน่ะ
ครับ
แต่เก็บเหมือนทุกคนก็ยังว่า เอาละ
ครับ
เข้าใจไว้กัน
ครับผม
ก็ได้เข้าใจอยู่ปู่
ไปยังคือบึกแท้
อัน
ว่าเข้าใจยังอีก
อัน
วันที่เช่าเก้าวันนี้
อันตัวน้อยๆนะปู่แม่นอยู่บ่
อันโตได้น้อยนะ ก็บัตรยี่สิบบาทไง บัตรละยี่สิบบาท เท่านั้นนะว่าได้เข้าใจยากหรอก
ครับ
ครับผม บ่มีความเสี่ยงพร้อมนะปู่
ไม่มีความเสี่ยงโอระนอก็ไม่มีความเสี่ยง
เอาครับผม
เก็บเงินยี่สิบบาทก็ไม่มีความเสี่ยง
ครับ
บ่เข้าใจนำ
สิบเจ็ดบาทได้พอ
<laughs>
มีความเสี่ยงแท้แน่นอนมีความเสี่ยงแท้แน่นอนสิบเจ็ด
โอ้
ครับ
บาทนั่น
ครับ
นั่งนั่งเราได้ถึงหัวใจว่ายตายตื่นอีพอ
<chuckles>
ตาดคนเดียว
บ่เข้าใจนำมหาเฮงก็เสียนี่แหล้วปู่
เอา มันก็เสียก่อนว่าจะสิได้ มันไม่ติดไปชื่อเขา ไปเช่นเขาไว้เขาว่าหายเด้อ
ครับ
เช่นลอตเตอรี่หน่อยไม่ได้ค่ะ เออเพราะว่ามันเป็นข่าวพูดอ่ะเห็นว่าเขาก็บอกให้ว่าก็ต้องเอาเงินไปเสียก่อนก็จังไรแม้ว่าว่าขวางน้อง
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เขา ผมเซ็นหน่อยครับไม่ได้เขาไม่ให้เซ็น ต้องถือเขาก่อนต้องจ่ายเงินก่อนค่อยจะได้เข้าใจไหม
ครับ
มันเสียคนละอย่างนะ อันนี้เขาเรียกว่าเก็บค่าจอดรถ คันละเช้าบาท ได้เยอะหรอก
ครับผม
ที่นั่งกองกองจะคิดหลาย แต่ว่าคิดเก็บบาท ถามว่ามีความเสี่ยงมั้ง
อืม
คิดเก็บบาทมีความเสี่ยง
สิบเจ็ดมีความเสี่ยงติปู่
มีความเสี่ยง
ครับ
แต่ว่า โอระนอว่าเสี่ยง
หมอลำอยู่ทั้ง
ค่าจอดรถกับว่าเพียง
อืม
แหวกก็เรียกแต่ว่าเพียง
ครับ
ค่าจอดรถกับว่าเพียงยี่สิบบาท
หมอลำสิลำเทั้งบนเทั้งล่างเนาะปูนี่
หมอลำเดี๋ยวค่อยพิจารณา เออพ่อว่าเรื่องจอดรถอยู่
ครับ
จอดรถยี่สิบบาท กับคำว่าโอระนอ บ่มีความเสี่ยง ไปฮัดว่าหามันได้
โอละนอ
โอระนอหกเก้า
อืม
สงสัยอีหยังอีกโอระนอเก้าหกมันกับคืนคนมันกับว่าได้ค่ะตัว มันจะได้จังไรคืออีนั่งแต่งเมื่อว่า มันว่าว่าได้กันยังว่ามันว่าได้มันว่าได้ กันว่าโอระนอหกเก้าว่าได้ โอระนอ หัวจักไปวัน
บ่ได้ยินดอกปู
ว่าร้องวังนึง ไปว่าร้องว่า
ครับ
โอระนอเก้า
เก้า
ว่าจังสี
เก้าเออของเก่า
เป็นยังสีว่า
อืม
โอระนอเก้าหก มันว่าไม่หวังลงเลย
บ่มีหม้องลงที่ปูตัวนี้
ครับ
มันว่าม้วน
บ่ม่วน
มันมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยง
มันถุงไหนว่าก็มีความเสี่ยง
ครับ
คันโอระนอหกเก้านี่มันมวนดิ มันลงได้ดีก็ยังว่า ลงได้ดีได้ม้วนอืม นั่นแหละที่ได้ดีดอก
ครับ
ใจเย็น ฟังดีๆเดี๋ยวจะมีรางวัล วันที่ชาวเก้าวันนี้วันที่ชาวเก้ากินข้าวแรงกับหยังพ่อกินข้าวแรงกับสิบเก้าอ้ายคือว่าจังสันว่าพอว่าหลง
อืม
ว่าเท่านั้นละ
ครับ
กินสิบเก้าบาทแล้วหนึ่งเอาเท่านั้นละ
ครับ
ไม่ยังอีกว่าผู้ใดก็ได้
บ่มีดอกปู
สวัสดีครับ นี่ตัวเลขของผมก็จะมี เก้าหานะครับ เก้าหาแล้วก็ หาเก้านะครับ เลขรถของผมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอายุอายุแม่คู่นะครับเนาะ ซื้อกันไว้ <laughs> เพื่อมักน้ำผมก็ซื้อน้ำผมได้เด้อครับเด้อ จะมีหาเก้าเก้าหา แล้วก็สี่เก้า ถือว่าถามว่าใช่ซื้อเลขอีหยังนะ
เดี๋ยวมาไกลเนาะ
หนึ่งเจ็ดก็จัดไปแล้วแต่ว่าถ้าถ้าเราแปลวตัวนี้ ไม่ใช่ได้แปลวอยู่ ครับคลิปไทยคลิปวันนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ